สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำโปรแกรม Dist Offset ค่ะค่ะสำหรับกล้องที่เรานำมาในวันนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้อ Topcon นะคะ รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Dist Offset กันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Dist Offset กันนะคะค่ะสำหรับโปรแกรม Dist Offset นะคะ จะอยู่ในโหมดของการวัดระยะนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มเลขหนึ่งค่ะ ปุ่มวัดระยะค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สี่ นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าค่ะ ค่ะแล้วเลือกที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Offset ค่ะสำหรับโปรแกรม Dist Offset นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ สอง นะคะค่ะโปรแกรม Dist Offset นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถนำตัวของเป้าปริซึมนะคะ ไปวางที่จุดๆนั้นได้โดยตรงนะคะ ค่ะแต่เรานะคะจะทำการนำตัวของเป้าปริซึมนะคะ ไปวางตำแหน่งด้านซ้าย ด้านขวา หรือว่าด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ที่เราต้องการจะทำการรังวัดแทนนะคะ ค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาทำการหาค่าระยะราบนะคะ ของต้นเสาภายในร้านของเราค่ะ ค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง นะคะ Dist Offset ค่ะ ค่ะเข้ามาในหน้านี้นะคะ Input R O L H D นะคะ เขาจะให้เรานะคะทำการใส่ค่าระยะนะคะ ว่าเรานะคะจะทำการนำตัวของเป้าปริซึมนะคะ ไปวางตำแหน่งด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะคะ ของต้นเสาค่ะ ค่ะนี้นะคะเราจะทำการใส่ค่าระยะเป็นศูนย์ค่ะ ค่ะ เพราะเรานะคะจะทำการนำตัวของเป้าปริซึมนะคะ ไปวางตำแหน่งด้านหน้านะคะ ของต้นเสาแทนค่ะ ค่ะ จากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะเข้ามาในหน้านี้นะคะ Input Forward เอช ดี ตัวนี้นะคะ เราจะทำการใส่ค่าระยะนะคะเป็น หนึ่ง เมตรนะคะ เพราะเรานะคะทำการนำตัวของเป้าปริซึมนะคะ ไปวางตำแหน่งด้านหน้าของต้นเสานะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะต่อมานะคะให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังตำแหน่งที่เรานำตัวของเป้าปริซึมนะคะ ไปวางไว้ด้านหน้าของต้นเสาค่ะ ค่ะเมื่อตรงแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Meet ค่ะที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณเป็นค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังตัวเป้าปริซึมให้เราก่อนนะคะ ค่ะจะอยู่ที่ สี่ เมตร แปดสิบแปด เซนหก มิลค่ะ แล้วถึงจะคำนวณค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังต้นเสานะคะ อยู่ที่ ห้า เมตร แปดสิบแปด เซนหก มิลค่ะ ค่ะเราสามารถเรียกดูเป็นค่าอื่นๆได้นะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ วี ดี นะคะจะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งค่ะ เอช อาร์ นะคะจะเป็นค่ามุมองศาในแนวราบค่ะ ค่ะ เอส ดี นะคะจะเป็นค่า slope นะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Dist Offset เบื้องต้นนะคะ ค่ะสำหรับกล้อง TOTALSTATION ยี่ห้อ Topcon นะคะ รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบสอง ตัวนี้ค่ะ ค่ะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งแส หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะสำหรับในชุดอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าค่ะจะได้รับเป็นขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่นะคะหนึ่งตัวค่ะ ค่ะชุดเป้าปริซึมพร้อม pole นะคะหนึ่งชุดค่ะ ค่ะและชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะหนึ่งชุดค่ะ ค่ะสินค้านะคะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีค่ะ และมี calibrate กล้องให้ฟรีสองครั้งในหนึ่งปีนะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดค่ะสนใจในตัวกล้องค่ะ ค่ะสามารถแวะเข้ามาเลือกรับชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะร้านค่ะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะ ค่ะหรือว่าลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะ เพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ อาร์ วาย ไอ เก้า เก้า ค่ะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ